ใจ
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ทางเพจของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามากันที่สาขา
รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพรรณานิคมคะ
ใช่แล้วนะค่รับ และเรามาพร้อมๆกันกับรถหลากหลายคันมากวันนี้ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เจอกันกับต้าอีกเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากผู้จัดการสาขาของเรานะครับ ก็คือขออนุญาตเรียกว่าคุณเล็กเลยละกันนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านทางผ่านทางไลฟ์สดไปแล้วบ้างอ่ามีบ้างอ่านะครับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างนะคะ
อะไรนะครับ โสดไหมครับเอ้ยไลฟ์
โสดมาก ไลฟ์สดหรือว่าโสดนะคะ
<laughs> ไลฟ์ อ่าโอเค
โสดนะคะ โสด วันนี้นะคะ
ครับผม
ทางเรามีกิจกรรม
ใช
ที่รุ่งเรือง่อินเตอร์สาขาพรรณานิคมนะคะ
อ่า
มาฝากกันนะคะ
ใช่เป็นการคืนกำไรให้กับคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ไม่พอนะครับคุณผู้ชม ต้องดูให้จบไลฟ์เนาะ เพราะว่านอกเหนือจากเอ่อเขาเรียกว่าการคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าแล้วมีรถรุ่นใหม่มา
ใช่
แถมยังมี Test Ride ให้คุณได้ทดลองขับกันด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปไปดูกันใช่ครับแต่ว่ากิจกรรมในงานมีอะไรกันบ้าง
ทดลองขับฟรีเนาะทดลองขับฟรีเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณเล็กผู้จัดการของเราเนี่ยนะครับ ช่วยเดินทัวร์ดีกว่าเนาะ เราจะพาเดินทัวร์กันที่สาขา
ได้ค่ะ เราจะไปชมรถใหม่กันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ด้านนี้เลยนะฮะอ่าในระหว่างนี้นะครับ ขออนุญาตทักทายลูกเพจนะครับที่เข้ามา
ค่ะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อ่า
ของเพจเรานะคะ
ครับผม
ฝั่งนี้ฝั่งของเล็กนะคะ จะเป็นเวฟร้อยสิบไอนะคะ สีแดงเชียว่เลย
นี สีแดงโฉบเฉี่ยวอ่า
สีแดงเชียวเลยนะคะ ใช่ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนถ้าออกกับเรานะคะ
นี่นะฮะ ตรงนี้เราก็มีจัดโปรโมชั่นเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เราจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
ใช
ออกรถวันนี้
่
ออกรถวันนี้นะคะพี่ต้า ออกรถวันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สวัสดีลูกค้าค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่งได้ค่ะ ด้านบนเลยค่ะคุณพี่
อ๋อ <laughs> ลูกค้า อันนี้คือคุณลูกค้าน่ารักมากเลยคือว่าสิมาส่งงวดรถ
จ้า แมน
คอยเริ่มเอาใบส่งงวดรถมาส่งได้บอ
เราก็ส่งได้ค่ะแจ้งแค่ชื่อกับนามสกุลก็ส่งได้เลยค่ะ
<laughs> ส่งได้นะครับ แจ้งชื่อกับนามสกุลนะครับ อันนี้คือคุณลูกค้า
เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหมคะ
เสียงชัดเจนนะครับ ชัดเจนพิมพ์หนึ่งให้หน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
คุณลูกเพจครับ ช่วยผมหน่อยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
<laughs> ไลค์ลงกลุ่มลง เฟซอ่า
เฟซใช่ค่ะของตัวเองนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผมเพื่อ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ แนะนำรถใหม่ๆให้เพื่อนๆรู้กัน
ใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญดูฝั่งของพี่ต้านะคะดูฝั่งรถของพี่ต้านะคะ
อ่าฝั่งของผมเป็น เวฟหนึ่งสองห้าอ๋อแอดมินระวังรถ หนึ่งสองห้า
สีสวยโดนใจมากพี่ต้า
สีสวย สีสีเดียวกันกับอของลูกค้าที่ขี่มาเลยนะฮะเพิ่งออกมา
ใช่ค่ะเพิ่งออกไปเหมือนกันค่ะของลูกค้า ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นสีน้ำเงินค่ะ
นี่นะฮะ สีน้ำเงินใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะสีสวยมากเป็น
เป็นเวฟที่แบบโฉบเฉี่ยวมาก
เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ค่ะตัวใหม่ล่าสุดของทางเราเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
วันนี้เราจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า
ใช่ครับคุณเล็ก
ออกรถก็คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวค่ะไม่ฟรีแค่ฟรีดาวนะพี่ต้าฟรีทะเบียนพรบฟรีไปถึงจนประกันรถหายด้วยค่ะพี่ต้า
อ่า ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลยเราฟรีจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากเวฟที่เป็นรุ่นที่แบบหลายๆคนแบบชอบแล้วเนี่ยยังมีคลิกนะครับสกูปปี้ลายใหม่คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ไอ นะครับรวมถึงรุ่นอื่นๆด้วยที่เราจัดกันอันนี้โปรโมชั่นเริ่มต้นรับรถที่ศูนย์บาทหรือฟรีดาวน์นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ต้า
คนไหนนะครับที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดินเข้ามาเลยวันนี้นะครับเพราะว่าเรามี
ค่ะที่ ที่รุ่งเรืองเนาะรุ่งเรือง
ใช่ครับรุ่งเรืองอินเตอร์
ลูกค้าทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มา
อ่า
แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปต่อด้านในกันหน่อยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ
อ่า ด้านในก็จะมีตอนนี้เราเราเรากำลังจัดกิจกรรมกันอยู่นะครับก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะฮะด้านในก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเยอะเลยค่ะกำลังมา
ตัวนี้ นะฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นด้านของแถมของเราค่ะพี่ต้าด้านของแถม
ของแถมนะครับเรา เราขนจัดเต็มเลยใช่ไหมครับคุณเล็ก
ใช่ค่ะวันนี้เราจัดเต็มแน่นอนค่ะที่รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพรรณานิคมนะคะ
อืม ไม่ว่าจะเป็นอันนี้สำหรับย่างช่วงปีใหม่ใครขาดแคลนนะ
ค่ะ ปิ้งย่างได้หมดเลยค่ะที่รุ่งเรืองเราแจกจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วค่ะวันนี้
ปิ้งย่างได้ นะครับ อ่า
หมวกกันน็อกก็เต็มใบ
มี
มีชุดกระเป๋าให้ด้วยค่ะฝั่งนี้ก็เป็นสกูปปี้ไอนะคะตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ โอ้ โห ตัวนี้เป็นลายใหม่เนาะ
ชาร์จสมาร์ทโฟน ใช่ค่ะ
Club Twelve
มีที่ชาร์จสมาร์ทโฟนให้ด้วยค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นสกูปปี้ Club Twelve ค่ะตัวใหม่
ครับผม
ล่าสุดเลยค่ะ
อ่า สวยเลยนะครับน้องเล็กครับ
สวยมาก
วันนี้นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราแบบคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการออกรถหรือว่าจองรถในรุ่นต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเรามี
ค่ะ
test ride ด้วยนะ
ใช่ขับทดลองขับขี่ฟรีด้วยค่ะ
อ่า ใช่นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เราจะลองเข้าไปดูข้างในก่อนใช่ไหมอ่าอ่าแอดมินบอกว่าลองเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีมุมอะไรเห็นบอกชี้ชี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ได้ค่ะ
ด้านในเนี่ยนะฮะเราก็เตรียมไว้เต็มที่เลยเพื่อรองรับคุณลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ลูกค้าเข้ามาก็คือเราพร้อมเราพร้อมรองรับให้อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเค่รื่องดื่มกาแฟกาแฟเรามีให้หมดเลยค่ะ
ใช กาฟงนี่คือกาอะไรฮะ
กาแฟ
เป็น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  verb to be ของกาแฟ
ใช่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของลูกค้ามาออกรถใหม่กับทางเรานะคะวันนี้
ใช่แต่จริงๆแล้วเราอยากจะให้เจอมุมนี้ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอะไหล่แท้ของทาง Honda นะคะ
ใช
รถกระห่น่ำ summer sale อยู่แล้วค่ะ
อันนี้ summer ยัง
summer เรียบร้อย
ซ้ำซ้ำแล้วลดราคาอะไหล่แท้ Honda ครับเรากำลังจะบอกว่าของเราเป็นอะไหล่แท้ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เบิกศูนย์นะครับแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับเราลดราคาเฉพาะที่นี่นะครับในตอนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะยางหน้าจากเดิมปกติสำหรับเวฟร้อยสิบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ นะครับตอนนี้อยู่ที่
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ถูกมากค่ะพี่ต้าถูกมาก
สี่เก้าเก้า นะครับยางหลัง ห้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็เครื่องกรองอากาศไส้กรองอากาศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกรุ่นเลยเนี่ยเห็นไหมฮะสกูปปี้คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเวฟหนึ่งร้อยสิบ
ใช่ ทุกรุ่นเลยค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
บาทมาเปลี่ยนได้เลย
ถูกมากถูกมากค่ะ
นะครับเนี่ยฮะศูนย์บริการเราอยู่ด้านตรงนี้อันนี้พร้อมรับกับคุณลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปนะครับรวมถึงใครอยากมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาทครับวันนี้สำหรับฝาฟ้านะฝาน้ำเงินอ่านะฮะอันนี้ก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากมาดูได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ใช่
accessory ต่างๆอ่านะครับ
ใช่ค่ะพวกอะไรต่างๆนะคะพวกนี้นะคะวันนี้เราลดกระหน่ำ summer sale
ซ้ำมือ <laughs> อ่านะฮะก็จะเป็นพวกกรอบป้ายทะเบียนนะครับแบตเตอรี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกสเตอร์เนาะ
ในตัวนี้ในส่วน
ในส่วนของสเตอร์
ชุดใช่ค่ะเป็นเป็นชุดใช่ค่ะแล้วก็เป็นในส่วนของยางในนะคะ
ชุดสเตอร์ อ่า ยางในนะครับยางใน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เป็น
เป็นอาพื้นพื้นวางเท้าค่ะ
พื้น่พื้นของ พื้นวางเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของในส่วนของสกูปปี้หรือว่าคลิกพวกนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อจะมีสีให้เลือกด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะเป็นอะไหล่แท้ของทาง Honda โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อสวยจังเลยนะครับ
อะไหล่แท้ รวมไปถึง
อืม
ขอบป้ายทะเบียน
ครับผมที่เป็นแบบ อ่าแล้วก็มี
นี่นะคะ ขอบป้ายทะเบียน
มีที่มีชื่อร้านอ๋อ
ใช่ค่ะสีสันโดนใจมากค่ะพี่ต้า
สีสันโดนใจครับมันก็เหมาะกับสีรถเนาะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหสวยงามแล้วก็
สวยงามมากเป็นชื่อร้านด้วย
ราคาย่อมเยาวมากๆเลยนะครับตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ ชุดละประมาณ
ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่ครับ เจ็ดสิบห้าบาทเองนะครับโอ้โห
ใช่ถูกมากค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบป้ายแคปซูลพรบของเราค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
ใช่
อันนี้ผู้จัดการคุณเล็กเขา confirm จริงว่าวันนี้ลดจริง นะฮะดังนั้นเข้ามาได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ลดทุกอย่าง ใช่ค่ะเข้ามาเลยค่ะลูกค้าวันนี้เข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทางเราจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาอยู่แล้วค่ะวันนี้
ครับผม เดี๋ยวเราไปดู test ride กันหน่อยดีกว่าเนาะว่าฝั่งทางนู้นเป็นยังไงบ้างเห็นแบบคึกคักกันมากเลยนะฮะมาดีกว่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวพาลูกเพจไปดูละกัน
มามา อ่าตอนนี้ทักทายหลายๆคนที่ดูเราอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
คุณ ผู้ชมกำลังชมพวกเรากันอยู่นะฮะที่
รถเยอะมาก
รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพนานิคมนะครับวันนี้มีจัดกิจกรรมตั้งอยู่ตรงไหนฮะตรงอ่า
พนานิคมใช่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามสถานีตำรวจค่ะสถานีตำรวจของสาขาพนานิคมนี่ค่ะ
ตรงข้าม อืมหรือไม่งั้นก็หรือไม่งั้นก็ขออนุญาตหรือไม่งั้นก็ใกล้ๆกับ
ของพนานิคม
โลตัส
ใช่ค่ะ
อ่าใกล้ๆกับโลตัสนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาไปดูทดลองขับฟรี Test Ride เนาะ
ด้านนี้เลย ใช่จะอยู่ใกล้ๆเลยเนาะอยู่ตรงหน้าตรงหน้าสถานีตำรวจเลยนะครับด้านนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ เราก็จัดพื้นที่ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ด้านนี้เลยอ่าโอเคมาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า
อ่ะ
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
เรานอกเหนือจากมีรถหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ เราก็มีพี่ safety อันนี้ขออนุญาต
ใช่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตทักทายพี่ safety แล้วด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ทางร้านรุ่งเรืองของเราก็มีกิจกรรมดีๆนะครับเนาะ
อ่า ครับผม
วันนี้มีรถทดสอบขับขี่ด้วย มี
ใช่
อ่า
รถบิ๊กไบค์หลายรุ่น ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถ
ค่ะ
test รถหรือว่าขับขี่กับเราได้นะครับเนาะ
อ่
ค่
แล้วก็
า
ะ
วันนี้
ครับผมโอ้โห
ถ้าลูกค้า
ครับ
มาขับขับขี่กับเรานะครับเนาะทดสอบขับขี่รถกับเราจะมีของชำร่วยหรือว่าของแจกของแถมเรานะครับเนาะก็จะ
ครับ แน่เป็น
ว้าว
เป็นชุดกระเป๋านะครับเนาะอ่า
กระเป๋า อ๋อครับผม
แล้วก็เสื้อยืดนะครับ
เสื้อ
แล้วก็มีปฏิทินปีใหม่ด้วย
นะครับ ปฏิทินปีใหม่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูลายปฏิทินหน่อยดีกว่า
ครับ
มาทดลองขับยังได้ของแถมด้วยได้ของชำร่วยด้วย
เอาไปไว้ เอาไปไว้แขวนครับผม เอาไปไว้แขวนเห็นเห็น
เห็นไหม
เห็นเปล่าสวยเนาะ
เนาะสวยมาก สวยค่ะสวยปฏิทินของรุ่งเรืองนะคะ
อ่ะ
ตัวนี้
เอาเอาไปไว้เอาไปแปะไว้ฝาบ้านเผื่อจำวันจำคืนไม่ได้
มาทดลองขับแล้วก็ยังได้ของชำร่วยด้วย สวย เนาะ
ได้ครับผม
ใครที่จำวันจำคืนไม่ได้
อ่า
ด้านนี้เลยนะครับผมจะ
เนาะ
อ่ะ
มีรถทดสอบนะครับด้านนี้ครับผม
ครับผม
ครับ ทางนี้จะมีรถทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ซี ซี แล้วก็จะมี HondaGROM นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น
อ๋อ
Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับเนาะตัวนี้จะเป็นรถรุ่นใหม่ของเราเลย
ว้าวรถตัวใหญ่ด้วย
เป็นรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ซี
ค่ะ
บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ นะครับแล้วก็มีตัว
ค่ะ
Grom HondaGROM นะครับรวมทั้งอีกหนึ่งรุ่นเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
automatic นะครับ แบบรุ่นใหญ่เลยคือ
ค่ะ ฟอร์ซ่าสาม
Forza สามห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่ามาที่นี่ปลอดภัยนะครับ เรามี safety นะฮะ ไว้คอยแนะนำนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการขับขี่อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีของชำร่วยให้นะครับ
ใช่ค่ะ
อยากจะดูตัวไหนคันไหนนะครับไม่ว่าจะเวฟเราก็มีนะจริงๆเวฟเรามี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 ให้ลองขี่เหมือนกันนะครับ
มีค่ะมีมี ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเวฟหรือว่าจะเป็นซูคูปี้นะครับเนาะอ่า
อ่า ครับผมอ่ามีให้ลองขี่เหมือน
ใช่
ใช่ครับ
กันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไปดูเนาะแต่ละรุ่นของเรานะคะไปดูรถตัวจริงกันเลย
ไปดู ใช่ครับ ตรงนี้ตัวนี้เป็นลายใหม่เนาะคุณเล็ก
ใช่ค่ะ เป็นตัวเป็นลายใหม่เลยนะคะเนี่ย
เป็นตัว Tricolor ด้วยอ่าตัวนี้นะครับ
ใช่
เป็น เอ บี เอส Tricolor นะครับสำหรับเอ่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นซี บี อาร์ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ตัวนี้
ใช่นะครับน่าขี่น่าขี่
ถือว่าเราเอาตัวใหม่แบบให้ลูกค้า
เอาเอาตัวใหม่มาให้ลองเลยใช่ครับ
ลองสัมผัสได้เลยเนาะวันนี้
เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีฟังก์ชันที่เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็เลยเอาตัวใหม่
ใช่
มาที่สาขา
ถ้าเกิดอยากทดลองขับเนาะสามารถเข้ามาได้เลยที่รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพรรณานิคมนะคะ วันนี้นะคะ
ที่นี่ที่เดียว
เราให้ทด
วันนี้วันวันนี้วันเดียวเนาะ
ทดลองขับเลยเนาะพี่ตาใช่ค่ะ
วันนี้วันเดียวครับผมทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับ
ใช่
Test Ride ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าขับแล้วเฮ้ยสนใจเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการจองในงาน
ถ้าใครจองวันนี้เนาะพี่ตา
เออใช่เราก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ
ถ้าใครจองวันนี้ ใช่ค่ะ
พิเศษในงานนะครับ อันนี้แอบอุบไว้บอกไว้ก่อนว่าต้องมานะครับ ต้องทดลองขับนะครับ
ใช่ค่ะ ทดลองขับได้เลย
คือรถเป็นแสนอะมันต้องลองขับก่อนมันต้องอืมนะฮะถึงจะตัดสินใจซื้อได้แต่ว่าเราการันตีได้เลยนะครับว่าดีจริงนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ รุ่งเรืองวันนี้จัดหนักให้มาก
จัดหนัก จัดเต็มจริงๆ
ใช่ค่ะ
อาใครผ่านไปผ่านมานะครับ จุด test drive ของเรานะครับ test drive ของเราอยู่หน้าสถานีเลยนะครับสถานีตำรวจเลยนะครับแล้วก็อยู่ข้างสาขาเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
คุณเล็ก
ใช่ค่ะ
นะ
ในส่วนของตัว Forza สามห้าศูนย์
อ่า
เนาะ
Forza Forza
ฝั่งนี้เลยนะคะ ตัวใหม่มากตัวนี้ตัวใหม่มากเราให้เราเอามาให้แบบทดลองขับขี่กันได้เลยค่ะ
ฮะ
ขับขี่วันนี้เรายังมีของแจกของแถมของชำร่วยให้ด้วยเนาะพี่ต้า
ใช่ ใช่ครับผม เป็น Forza ตัว สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ครับผม
อ่า ตัวนี้เป็นสามห้าศูนย์
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็มาดูระบบกันว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า มาลองขี่กันนะฮะ
เผื่อสนใจขับขี่แล้วถูกใจเผื่อจองกันเลยวันนี้เนาะ
อ่า
เรามีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วค่ะ
รวมถึงรุ่นรุ่นรุ่นเล็กลงลงมาหน่อยเป็นตัวอ่าร้อยยี่สิบห้า
ตัวนี้เนาะ
นะครับ
น้องเล็กกล่อมนะคะ
กล้อม
น้องเล็ก
อ่าร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ลองขี่ได้นะฮะสำหรับผู้หญิงนะเนาะนะครับแล้วก็แบบตัวเล็กอ่ะชอบแบบอยากขี่อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ ลองได้ อันนี้วัยรุ่นชอบวัยรุ่นนะนะวันนี้ยังไม่เปิดเทอมเนาะ <laughs> ยังไม่ไปโรงเรียน พี่อยากจะให้มาลองดูมาลองขี่ดูนะครับ เผื่อว่าแบบเฮ้ยชอบอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่
ก็ตัดสินใจได้เลยจองได้เลยนะครับ พี่ๆแอดมินทีมแอดมินทักมาในไลฟ์สดก็ได้เนาะนะครับในไลฟ์สดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เรามีบริการไม่ว่าจะเป็นทำสัญญาถึงที่นะนะครับ ส่งฟรีถึงบ้านอีกนะ คุณ เอ่อเล็ก <laughs> โอ้ยล้ม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ประมาณนั้น
ส่งฟรีถึงบ้านบริการถึงที่อยู่แล้วค่ะ
ใช่
ที่รุ่งเรืองอินเตอร์นะคะ
ใช่ ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาไปชมรถใหม่กันนะคะ วันนี้โปรโมชั่นเราเยอะมาก
อ่า กลับไปดูรถใหม่ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ระวังรถนะครับ
ระวังรถนะคะแอดมิน
ก็คึกคักนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ก็คือเราจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า ก็คือออกรถวันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยค่ะพี่ตา
อื ม
ของแถมเราก็ มากมายมากวันนี้
ที่ชอบที่ชอบไม่ได้ชอบอะไรนะชอบของแถมอย่างเดียวเลย
สวัสดีลูกเพจนะคะที่เข้ามาดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสักสิบเก้าล้านคน
เสียงชัดอยู่เนาะ
นะฮะสิบเก้าล้านคน check sound นิดนึง
ใช่ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
เสียงชัดภาพชัดไหมคะ
เสียงชัดภาพชัดเนาะกระตุกหรือเปล่าครับ
ใช่
อ่า โอเค มาแล้วสุดยอดเลยค่ะ เสียงชัดเจนนะครับ สวยทั้งรถสวยทั้งคนจ้า
เหมือนจะภาพ
คุณจิตารัตน์บอกนะครับ สวัสดีด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับหนึ่งวันเท่านั้นที่สาขาพรรณานิคมเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ สาขาเราจะอยู่ตรงข้ามกันกับสถานี สถานีตำรวจนะครับ
ค่ะ
พรรณานิคมเนาะสภ.พรรณานี่เองนะฮะ
ใช่ค่ะพนานิคม
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครมาไม่ถูกอะไรยังไง ทักแชทเข้ามาใต้ไลฟ์สดนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบให้ค่ะ
เนาะได้เหมือนกัน ใช่ครับ
แต่ลูกค้ามาไม่ถูกเนาะ
จริงๆแล้วก็คือเข้ามาในอำเภอได้เลย แล้วจะเห็นแบบ
ใช่จะเห็นเลยค่ะ
ความแบบคึกคักของรุ่งเรืองอินเตอร์ของเราอยู่นะครับเพราะเราจัดกันเต็มที่มากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้จะให้ My Moto เนาะอ่าลืมบอกไปนอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากที่เราจะมีของแถม
ค่ะ
แล้วเรายังมีแคมเปญอยู่เนาะพี่แอดมินเนาะเป็นแคมเปญสำหรับตัวคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ Scoopy
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่ซื้อออกอาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
เรามีให้โหลดเป็นแอป My Honda Moto เพื่ออะไรครับ
ใช่ค่ะ
เพื่ออะไรรู้ไหม เช็คระยะรอบแรกครั้งแรกนะครับ เราฟรีไปเลย เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบฟรีๆ อันนี้เป็นแคมเปญสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ใครที่ซื้อไปในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา รวมถึงที่กำลังจะตัดสินใจซื้อวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็ได้เหมือนกันเนาะ
<laughs> ได้หมดเลยใช่ครับ เป็นแอปที่ใช้ง่ายมาก
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
เพราะอันนี้เอาตรงๆพี่ต้าเองก็ใช้แล้วนะครับคุณเล็กใช้เพราะว่าเราซื้อรถ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องดูแล maintenance แบบ
ใช
เต็มที่แอปเนี้ยบอกหมดเลยครับว่ามีศูนย์อยู่ที่ไหน
่
Honda Wing Center ที่พันนา
ค่ะ ก็มีเหมือนกันใช่ค่ะก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็มีเหมือนกันนะฮะ อ่า นะฮะ อันนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับ
ทำไมเราไม่เห็นลูกเพจเราเลยอ่ะเสียงชัดไหมคะ
เสียงชัดครับนี่ไงฮะพี่ต้าเห็นนะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เล็กหน่อยนะคะ
ใช่ครับกดไลค์ให้หน่อย กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเลยเนาะสำหรับปีใหม่ที่แบบเราแบบจัดเต็ม
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
full option ทั้ง test ride ทั้งสัมมนาคุณให้กับคุณลูกค้า ทั้งมีรถใหม่ลงมาทั้งกับโปรโมชั่นแบบของแถมจัดเต็มจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆ นะครับ แล้วของแถมปีนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเริ่มต้นปีก็ขนาดนี้แล้ว เป็นเช่นไรบันนี้
สุดยอดอยู่แล้ว
มันก็ต้องเข้ามาดูกันสักหน่อย
ใช่ต้องเข้ามาแล้วแหละ
<laughs> ต้องเข้ามาแล้วล่ะ
เราพูดถึงขนาดนี้ก็ต้องเข้ามาแล้วแหละ
แมนคือถ้าจะเจอน้องเล็กได้ต้องเจอที่
ที่รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพนานิคมนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ
รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพนานิคม แล้วก็ โดยปกติก็จะเห็นที่ที่ที่ดอนดอนเขื่องด้วยเนาะดอนเขื่อง
ด้านเขื่องก็เห็นเหมือนกันค่ะ
ไปปุ๊บก็เจอน้องอคนสวย
ใช่ค่ะ
โสดอันนี้ละโสดโสด
โสโสดไม่ไม่ใช่โสดนะโสดนะคะ
เป็นเป็นอะไรที่คุยได้เนาะทุกเงื่อนไขนะครับ
ได้ค่ะ
เรารับทุกเงื่อนไขนะ ไม่ว่าจะเป็นรับ turn เนาะ
รับเทิร์นค่ะ
รับ turn รถเก่าเป็นรถใหม่ รถเก่าทุกยี่ห้อเลยไหมทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ใช่ค่ะทุกยี่ห้อ ร้านร้านเราให้ราคาสูงถึงสองเท่าเลยนะพี่ก้า
พูดแบบจริงจัง พูดแบบจริงใจ
จริงๆ
พูดแบบจริง ทดลองขับขี่ได้ถึงกี่โมงคะ
ถึงห้าโมงเย็นกันเลยค่ะลูกค้าห้าโมงเย็นกันเลยค่ะ
ห้าโมงเย็นเลย ห้าโมงเย็นตอนนี้ถึงห้าโมงเย็นเมื่อกินข้าวเที่ยงน้ำกันแล้วก็มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มากิน
มาเลือกมาชมมามาลองขับมามาทดลองขับได้เลยค่ะเราขับฟรีนะคะเราขับฟรีให้เลยใช่
มาเลือกมาชม ใช่ครับขับฟรี ก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆ safety เนี่ยดูแลอยู่นะครับมาเจอกันหน่อย
ใช่ค่ะรับรองว่าปลอดภัยอยู่แล้วเนาะในการขับขี่ของเรานะคะทดลอง
ปลอดภัย ใช่แล้วครับ แล้วเราเป็นรถคันใหม่นะ
ใช
คันใหม่มาให้ขับขี่กันด้วยนะครับอ่ะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ
่
turn รถกันบ้างดีกว่า
ใช่
ปีใหม่แล้วก็ต้องอยากได้รถคันใหม่ๆ
รถป้ายแดงเนาะพี่
ใช่ป้ายแดงเปลี่ยนป้ายเก่าเป็นป้ายแดง เห็นบอกว่าทุกทุกยี่ห้อเลย
ใช่ พวกยี่ห้อเรารับ turn หมดค่ะ
เราให้ราคาสูงด้วย ต่อทะเบียนพรบเรามีทั้งต่อแบบออนไลน์
รับค่ะ
และมีทั้งต่อที่สาขา
ใช่ค่ะ
ทุกสาขาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาที่ทุกสาขาได้เลย
ใช่ถ้าเกิดลูกค้าลืมเอาไปเสร็จหรือยังไงเราก็ต่อให้ได้ค่ะแจ้งแค่ชื่อกับนามสกุลนะคะเดี๋ยวทางสาขาเขาจัดให้เลยค่ะลูกค้า
นะครับ อ่า ต่อให้ได้ ใช่ เหมือนกับคุณลูกค้าสดสดร้อนๆเลยเมื่อสักครู่นี้
ใช่เมื่อกี้
ลืมเอา ลืมเอกสารมา
เอกสารมา
เราก็ค้นให้ได้เพราะว่าเรามีระบบดูแลคุณลูกค้าหลังบ้าน่เราอย่างดีเลยนะครับต่อพรบเรารู้หมดเลยนะครับขาดเหลืออะไร
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แจ้งแค่ชื่อเนาะ
ขาดเหลืออย่างบอกแค่บอก
ขอแค่บอกเราจัดให้หมดค่ะ
ใช่ครับเราบริการเต็มที่ใช้เอกสารอะไรบ้างสำหรับออกรถเนาะบัตรประชาชน
ค่ะหนึ่งบัตรประชาชนนะคะใช่ก็ออกรถได้เลยเนาะ
ใบเดียว นะครับรวมถึง เงินก็อาจจะมีบางรุ่นเนาะที่อาจจะต้องเตรียมมาห่น่อย
ใช ค่ะ
แต่อาจจะมีบางรุ่นที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่บัตรประชาชน
ใช่แต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆวันนี้ก็คือเราจะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวเลยค่ะ
ฟรีดาวรับรถศูนย์บาทนะครับ
ฟรีดาวนะคะใช่
อันนี้พูดกันตรงๆพูดกันจริงๆรับทุกเงื่อนไขนะครับติดอะไรมา
จริงๆรับหมดค่ะ
บอกเรานิดนึง่
ใช
บอกเรานิดนึงเราช่วยนะครับ
เราช่วยอยู่แล้ว
อ่า
เราก็คือเราให้ผ่านทุกทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วใช่
เราดันดันดู ดันดันดูเคส
ดันทุกอย่าง
เจ็บตรงไหนบอก เดี๋ยวช่วยช่วยบีบช่วยนวดให้นะครับเพื่อที่อ่ยากจะให้หลายๆคนนะครับมีรถขี่มีรถขับกันนะครับอ่า
ใช ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเนาะถึงห้าโมงเย็นกันเลยนะคะ ถึงห้าโมงเย็นกันเลยนะคะ หรือใครที่ต้องการขับขี่อยากมาทดลองเนาะทดลองของเรา แล้วก็ให้ถึงห้าโมงเย็นกันเลยนะคะ
ใช่ครับห้าโมงเย็นนะวันนี้ที่สาขารุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพรรณานิคมนะครับเข้าเส้นเส้นรองเข้ามาเนาะเส้นรองมาหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของสถานีเนาะสถานีตำรวจเลยค่ะ
ใช่ตรงข้ามสถานีตำรวจใกล้ๆกับเซเว่นใกล้ๆกับโลตัสนะครับอ่านะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พูดถึงเข้ามาก็จะเห็นความเด่นของเราเลย
ความเด่น
ความเด่นของร้าน
<laughs> ความเด่นของของเรา
ของร้านรุ่งเรืองของร้านรุ่งเรือง
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปยืนรออยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับแล้ววันนี้ผมน้องเล็กแล้วก็น้องๆที่สาขาเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับรวมถึงช่างบริการรวมถึงเออทุกคนน่ะอยู่รอลูกค้ากันอยู่นะครับมาเจอกันได้เลยวันนี้นะครับวันเดียวนะถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันเดียวนะ ถึงห้าโมงเย็นเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมสวัสดีคุณเชอรี่ทูด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะฮะ สวัสดีคุณ เดอะมีนด้วยครับทักทายด้วยนะใครมีข้อสงสัยหรือว่าใครอยากถามอะไรตอนนี้ถามมาได้เลยในไลฟ์สดนะ
ทักทายลูกเพจเนาะ สอบถามได้นะคะสอบถามได้นะคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่อง turn รถ
ใช่ค่ะหรือเกี่ยวกับโปรโมชั่น
เอ่อเรื่องอะไรเอก โปรโมชั่นเอกสารหรือรวม
เอกสารใช้อะไรบ้าง
รวมถึงข้อมูลรถอ่าวันนี้เรายินดีนะครับ
ใช่ ยินดีตอบ ทุกนั้นอยู่แล้ว
Test Ride เนี่ยนะครับนานๆมีมาทีนะ
ไม่ได้มีมาง่ายๆนะพี่ก้าบอกเลย
ไม่ไม่ไม่ได้มีมาง่ายๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ โอเคเราตัดสินใจซื้อรถแต่ละคันเนี่ยอย่างน้อยเราต้องได้ลองใช่ไหมฮะ
ใช่ ได้ลองแล้วก็ได้ศึกษา
อ่าได้ศึกษาได้ได้ได้จับดูก่อน
เนาะ ใช่ค่ะ
ว่าเฮ้ยมันเข้าเท้าเข้ามือเราหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
บางคนแค่แค่ยังไม่แค่นั่งก็ชอบแล้วบางคน
แค่นั้นก็ชอบแล้วแล้วมันมีหลายสีมากเลยไงแล้วอยากให้เข้ามาดูเข้ามาดูแบบเอ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลองขับอะเอาง่ายๆนะฮะ
เราเราอยากให้มาทดลองจริงๆนะคะ ลูกค้า
ใช่เพราะว่างานนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนั้นคุณเล็กครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ไปเจอกันหลายๆโซนโซนนี้คือโซนสกลนครสกลนครก็จะมีที่พรรณานิคม
สกลนครใช่ค่ะ พนาสกลนคร
อ่าคันนา สกลนครใช่ครับวาริชภูมิ
ใช่ ใช่วาริชภูมิค่ะ
นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่บึงกาฬนะครับ
ค่ะส่วนบึงกาฬก็มีเนาะ
โซนบึงกาฬก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีเป็นทุกวันนะไม่ได้มีทุกวัน
ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ทุกวันนะคะ
นะฮะ อยากให้มาทดลองขับกันจริงๆนะครับโซนอุดรก็เดี๋ยวเจอกันไปปลายเดือนนะฮะประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ คือเราไปทั่วถึงอยู่แล้วเนาะ
ทั่วถึงเพราะอะไรรู้ไหมครับก็อยากให้ลองขับเห็นแบบว่าเห็น่แบบมีทักจากลูกเพจเนี่ยเยอะมากครับแอดมินว่าเฮ้ยมีให้ลองขับบ้างไหมอะไรเงี้ยจริงๆมาดูตัวจริงไว้แล้วแหละแต่ว่ายังตัดสินใจอยู่คุณครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราเอามาให้ขี่เล่นๆขี่เล่นๆน้ำมันนี่ผมเป็นคนเติม
ทั่วถึงอยู่แล้วค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ รีบเลยใช่ไหมพี่ตา
<laughs> น้ำมันเราเป็นคนเติมนะครับก็มาขี่เถอะนะฮะอยากจะให้
ใช่ เราให้ทดลองฟรีอยู่แล้วแค่ทดลองขับฟรีเรายังมีของชำร่วยให้ด้วยเนาะมีกระเป๋ามีเสื้อเนาะพี่ต้า
ใช่ ใช่ครับ ได้ลองขี่บ้างยังฮะ
ได้ลองแล้วถูกใจมาก
ได้ลองแล้วถูกใจมากเลย
ถูกใจมากเอาไปแล้วด้วย
เอาเอาอะไรฮะ
เอารถคันนี้ไปแล้วด้วยรุ่นนี้ไปแล้วด้วยน้ะ
โอ นะฮะอ่ะย้ำนะครับใครอยากลองขี่ Forza สามห้าศูนย์
จ้า
ตัวเล็กมินินะครับเป็น Honda Grom หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
กล่อง ใช่
ซี ซี นะครับหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เป็น อ่า ซีบีอาร์ตัวนี้ตัวใหม่เลยลายใหม่ด้วยเป็น
ซีบีอาร์ ใช่ค่ะเป็นลายใหม่
รุ่นท็อปที่หลายๆคนกำลังถามถึง Tricolor ของเรารวมถึง
ใช่
ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ คือหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่
ไม่ถึงใจอ่ะพี่
ต้องสองห้าศูนย์กันเลยเนาะ
เออสองห้าศูนย์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสองห้าศูนย์บอกไว้ก่อนเลยว่าล่าสุดคุณเลยครับเราหมดเกลี้ยงหมดตลาด
น่ะเห็นไหม
หมดคือแบบ คือพอลองขี่แล้วแบบชอบ
ก็คือแบบระบบมันก็ดีด้วยเนาะ
ขาย ขายเบิร์ดตั้งแต่ต้นปีเออพี่บอกเลย
ต้องมาลองแล้วล่ะ
ต้องมาต้องมาลองอยากให้มาจองแล้วก็คนที่ได้ไปแล้วก็คนที่รับเงื่อนไขจากเราไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะน้องเล็กเราช่วยแบบช่วยล่าสุดนี้คือคันล่าสุดคือช่วยจริงๆแล้วนะแอดมินเท่าไหร่นะฮะเกือบเกือบห้าหมื่นเนาะเกือบห้าหมื่นบาทนะน้องเล็กเกือบห้าหมื่น
ต้องมาแล้วแหละ สุดยอดมาก
ลดราคาเป็น เป็นแสนแบบนี้แล้วเราช่วยขนาดนี้แปลว่าเต็มที่อยู่อะไรนะครับ
ใช่
ต้องออกที่รุ่งเรืองอินเตอร์เท่านั้นมาที่รุ่งเรืองอินเตอร์เท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง
อินเตอร์ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะรุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพนานิคมนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
รุ่งเรืองอินเตอร์ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเราคือที่หนึ่ง
เรื่องมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่า number one จริงๆ
ใช่
number one มาก
สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีด้วยครับ
ค่ะสวัสดีนะคะคนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับคุณกำลังชมไลฟ์สดจากพวกเราครับต้าแล้วก็
เล็กค่ะ
ผู้จัดการเล็กของเรานั่นเองนะครับสาวโสด
ค่ะ สาวโสดแห่งปี
โสดเฉพาะวันนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงเออโสดทุกวันต้องมีเอียงคอด้วยนะโสดทุกวัน
โสดทุกวันค่ะ โสดทุกวัน
โอเคเริ่มเลย
สวัสดีพี่จิ๋มด้วยนะคะ
สวัสดีพี่จิ๋มครับ อ่า
อ่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาฝากโปรโมชั่นกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะโปรโมชั่นรถใหม่นะคะย้ำกันเลยออกรถวันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวเดินเข้ามาที่รุ่งเรืองอินเตอร์สาขาพนานิคมได้เลยค่ะวันนี้เรารองรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วค่ะ
อ่ะย้ำ ครับผม ใช่
walk in เข้ามาเลยเนาะเข้ามา
walk in
เลย
walk in เข้ามาไม่ใช่ฉีดวัคซีนนะ
ค่ะ walk in เข้ามาซื้อรถกันนี่แหละค่ะ
แต่ walk in ซื้อรถนะครับมีของแถมรออยู่นี่คือของแถมจริงๆไม่ได้เอามาตั้งไว้โชว์นะฮะ
ใช่ของแถมจริงนะ ไม่แค่โชว์นะอันนี้เราให้จริงนะคะลูกค้า
อ่า
ในส่วนของหมวกกันน็อกเต็มใบเราก็ให้เลยนะคะไม่ว่าจะ
ครับ เต็มใบนี้มีให้เลือกสีนะ
มีให้เลือกสีเยอะเลยค่ะ
มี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 ให้เลือกสีครับคุณผู้ชม
ใช่มีมีมีให้เลือกค่ะไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว
อะไรนะครับ ด้านหลังมีสกรีนไหมขออนุญาตนะครับอ๋อ
สกรีนค่ะตัวนี้สกรีนเป็นคำว่ารุ่งเรืองอินเตอร์นะคะ
โอ้ยสวยอ่ะ เท่ครับผมเฉียวพี่แอดมินบอกเฉียว
ตัวนี้ก็สำหรับในชุดกระเป๋าของเรานะคะชุดกระเป๋าของเรา
ได้ยินเสียงเพลงแล้วไม่ไหว เลย ได้ยินเสียงเพลงแล้วไม่ไหว มีคน
ในชุดกระเป๋าของเรานะคะ
มี ทักมาหลังไมค์บอกว่า
ในชุดกระเป๋าก็นั้นอยู่แล้วมีทั้งเสื้อร่มเสื้อแจ็คเก็ตพวงกุญแจผ้าเช็ดรถเราให้เต็ม
ก็คือมันจะอยู่ในถุงนี้อะเนาะ
ใช่
นะครับ
คือแบบ
อยู่ในถุงนี้เลย
เลิศมาก
เฮ้ยใส่แล้วแบบใส่ดีอะ
ดูจาก สวยมากเลย
ใส่แล้วแบบรู้เลย
ป้ายก็มีเลยนะเนี่ยพี่ต้า
อ่า
รุ่งเรืองอินเตอร์นะคะตัวนี้เราแจกจริงไม่แค่โชว์นะ
ใช่ใช่แล้วก็แจกไอ้นี่ด้วยนะมีเรามีปฏิทิน
มีค่ะปฏิทินเราก็มีให้ค่ะ
เนาะมีปฏิทินให้โอ้สวย นะครับ
ปฏิทินเราก็มีให้ค่ะ
ก็ แจกกันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ครับมีคนทักมา ตามได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยนะ
อ่ะถ้างั้นให้พี่ให้พี่ต้าฝากในส่วนของอ่า Test Ride ขับ
Test Ride อ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
Test Ride ของเราวันนี้วันเดียวที่สาขาพรรณานิคมนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาเลยรอคุณอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น
ใช่ค่ะ
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ดับเบิล อาร์ นะครับรวมถึง Forza สามห้าศูนย์
ใช่ค่ะ
นะครับรุ่นใหญ่ในสายแบบเกียร์แล้วก็แบบ
ใช่ค่ะพี่ต้า
automatic นะครับ
ใช่
มามีให้คุณได้ลองกัน
ทดลองฟรีอยู่แล้วเนาะในส่วนตรงนี้ฟรี
ฟรีครับฟรีแล้วก็ Grom หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็มีมาเหมือนกันนะครับมาขับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีให้ทดลองขับอยู่แล้วค่ะ
มาขี่กันพร้อมกับ อ๋อเรื่องของโควิดนะครับ
มาตรการของโควิดนะเนาะ
มาตรการโควิดก็อย่างที่บอกครับเราฉีดวัคซีนกันแล้วทุกคนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เต็มนะฮะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับคือบูธยังฮะรับเข็มบูธยัง กำลัง
รับแล้วค่ะ
กำลังหรือว่ารับแล้ว
รับแล้วค่ะรับแล้ว
<laughs> รับแล้วเหมือนกันนะครับ
คือเราปลอดภัยกันอยู่แล้วเนาะ
เราการันตีเลยนะครับว่าโอเคเราฉีดวัคซีนกันแล้วแล้วก็มาตรการเนี่ยเราเต็มที่นะฮะ
ใช่ค่ะคือในในส่วนของร้านเราคือในส่วนมาตรการพวกนี้คือเราไม่ตกอยู่แล้วกะเราไม่ตกแน่นอนค่ะ
อ่านะครับ มาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยินดีให้บริการนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จบ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าวันนี้เราเจอกันทุกรอบกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกรอบกันอยู่แล้วที่เราต้องเจอกันเนาะตลอดทั้งวันนี้ละกันต้องบอกแบบนี้เนาะ
ทุกรอบ ใช่แล้วนะครับ อ่ะ ตลอดทั้งวันนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันย้ำอีกรอบนึงอยากจะเจอคุณลูกค้าของเรามากๆรออยู่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนในช่วงนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตน้องเล็กนะครับพี่แอดมินรวมถึงพนักงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลยของรุ่งเรืองอินเตอร์ลาคุณผู้ชมไปก่อนลาลูกเพจไปก่อนแล้วกันเลยเดี๋ยวเจอกันหน้าร้าน
ค่ะ
อะไรนะครับ ต้าได้ลาไหมต้าอยู่นี่เลยนะครับวันนี้ก็อยู่นี่เลยนะครับบอก
คือรอรอลูกค้ารอลูกเพจ
ถ่ากินข้าวเที่ยงถ่ากินข้าวแรงน้ำลูกเพจอยู่
อันนี้คือเป็น
สวัสดีครับอันนี้คือเป็นลูกค้าเป็นเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าที่เข้ามาเลยนะคะน่าจะบอกรถใหม่แหละหนูดูแล้ว
เข้ามา อ๋อดูแล้วเหรอ
หนูดูแล้ว
อ่ายินดียินดีต้อนรับ
ทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
เอาใจงรถเดี๋ยวรบกวนสแกนสแกนนี่ก่อนนะครับ
สแกนก่อนนะคะ
เชิญด้านในเลยนะครับ
จ้าเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ ไปได้ค่ะ
ได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็รออยู่ตรงนี้แหละนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ขออนุญาตนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจนะคะ
บ๊ายบาย